สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีเมนูใหม่มานำเสนอนะคะ เป็นพริกหวานนะคะ ยัดไส้อบชีสนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือหน้าตาอุปกรณ์ส่วนผสมต่างๆนะคะ อันนี้คือหน้าตาของ chilli con carne เนาะ อันนี้เรามีวิธีทำไว้ให้แล้วนะคะ ถ้าเกิดใครอยากทำนี่เดี๋ยวเราแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะคะ แล้วก็พริกเราจะใช้เป็นพริกตัวนี้นะคะ หรือว่าใครหาไม่ได้แบบนี้ก็ใช้เป็นพริกหวานแบบนี้ก็ได้เนาะนะคะ แล้วชีสที่เราจะใช้นี่นะคะ เป็นมอสซาเรลล่าชีสนะคะ นี่มันเขียนไว้แบบนี้นะคะ นี่เนาะ แล้วก็หาผักใบเขียวนะคะ แบบไหนก็ได้ของเราใช้เป็นอันนี้เนาะ หอมซอยก็ได้นะคะ มา มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยการนี่นะ คือเหมือนกับว่า คือเราจะไม่ <laughs> เราจะไม่ผ่าครึ่งหนึ่งนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันความลึกมันจะไม่ได้นะคะ เราก็แค่ คว้านเอาไส้เขาออก นี่เนาะ อันนี้นะคะ เก็บไว้ผัดได้ ถ้าไม่ได้ใช้ โอ๊ย แล้วก็คว้านเอาไส้ข้างใน เนี่ย เม็ดเขาออกนะคะ ล้างให้เรียบร้อยก่อนนะ นี่ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักตัวนี้ใส่เข้าไป ในระหว่างที่เพื่อนๆกำลังทำอันนี้เนาะ ให้วอร์มเตาไว้ที่เตาอบนะคะ ไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศานะคะ แล้วก็ตักพริก อันนี้มันไม่เผ็ดเนาะ นี่ กินกับข้าวก็อร่อยนะคะ เสร็จแล้ว หนึ่งอัน พอเราใส่ตามจำนวนพริกที่เราต้องการได้แล้วนะคะ มา เราก็จะทำการโรยชีสนะคะ นี่ อันนี้ชีสเนาะ ถ้าเกิดซื้อมาแล้วมันใช้ไม่หมด แนะนำให้เอาเข้าช่องแข็งนะคะ ช่องฟรีซนะนี่นะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเขานำเขาเข้าอบนะคะ ประมาณ สิบ ถึง สิบห้า นาทีนะคะ นะคะ เพราะว่าเราจะให้แค่ชีสมันละลายเนาะ ส่วนพริกเราก็จะไม่ให้เขาสุกมากนะคะ เพราะว่าส่วนเนื้ออะไรอย่างเงี้ย ข้างในคือเขาสุกอยู่แล้วเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เขาอบเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะหน้าตาอาหารของเรานะคะ นี่ชีสก็จะเยิ้มๆแบบนี้เลยนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟใส่จานกันนะคะ โอ้โหชีสยืดมาก นี่ นี่นะคะ แล้วเราก็ถ้าที่บ้านไม่มีไอ้นี่นะ ก็ใช้เป็นหอมซอยก็ได้เนาะ นี่นะคะ โรยข้างบนเนาะ พวกพาสลีย์สับอะไรอย่างงี้นะคะ พวกพาสลีย์สับเนาะ ใส่โรยๆไปนะคะ แค่นี้ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เมนูนี้ให้ชื่อว่าพริกยัดไส้อบ อบชีสปะ เออ เนาะ ก็คือเอาอาหารมาดัดแปลงเอาเนาะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนี่นะคะ ลองเอาไปทำตามกันดูเนาะ ส่วน chilli con carne นะคะ วิธีทำเดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ดูนะคะ เห็นไหมน่ากินมากเลยนะจ๊ะ